สวัสดีครับวันนี้ Freedom World พาทุกคนมาเที่ยวที่วัดพระธาตุเกศแก้วจุฬามณี กราบขอพรองค์พระธาตุวัดพระธาตุเกศแก้วจุฬามณี เดิมชื่อว่าวัดแดงคงคาวนาราม ตั้งอยู่ที่บ้านหนองแวง หมู่ที่ สาม ตำบลซับสีทองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ พระธาตุเกศแก้วจุฬามณีมีความสูง ยี่สิบห้าจุดสี่ห้า เมตร ถูกสร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระสารีริกธาตุส่วนเกศาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วัดพระธาตุเกศแก้วจุฬามณียังไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนัก สำหรับใครที่มาเที่ยวจังหวัดชัยภูมิ แนะนำให้มากราบขอพร วัดพระธาตุเกศแก้วจุฬามณี เป็นวัดที่สวยงาม เจดีย์รูปแบบเหมือนกับพระธาตุพนม แต่จะมีชั้นใต้ดินที่ยังสร้างไม่เสร็จรอการบำรุงตกแต่งเป็นงานศิลปะที่สวยงามรอบๆพระธาตุจะมีพญานาคเจ็ดเศียรอยู่รอบพระธาตุและมีเจดีย์ขนาดเล็กสีทองอยู่ทั้งหมดสี่ทิศ นอกจากนี้ภายในพระธาตุยังมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สวยงามคือพระพุทธศาสดาแลนคาโลกนาถเป็นพระพุทธรูปปางเปิดโลกขนาดใหญ่ซึ่งหล่อด้วยเนื้อทองเหลืองมีความสูงประมาณ หกจุดสี่เก้า เมตรประดิษฐานอยู่ภายในพระธาตุให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวมากราบไหว้ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Freedom World เราจะไปที่ไหนกันต่อตามมาดูกันได้เลยครับ